โอ้สวัสดีน้องพีท
สวัสดีค่ะ
แกงผักกาดใช่
ต้องกินผักกาดใช่ค่ะของคนกะเหรี่ยง
คนที่จะไปขึ้นบ้านใหม่เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้อ๋ออันนี้เฮ็ดสั่งแม่ในฐานะที่เป็นคนหน้าตาดีที่สุดพี่ขอเปิดก็แล้วกันนะครับรสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวชิมก่อนไม่แน่ใจนะครับนะไม่เคยกิน สวัสดียามเช้าในเช้าวันที่หนาวเหน็บกับการที่ต้องมาเผงกองไฟบริเวณโซนที่เป็นเตาไฟของบ้านน้องอลิสาครับ เมื่อคืนนี้ผมนอนที่นี่ใครจะเชื่อบ้างไหมเอ่ยนะครับ วันนี้ผมมีแผนการเดินทางตั้งแต่เช้าผมก็เลยไม่ได้เข้าเมืองนะครับผมให้น้องพีท ค้างที่นี่กับน้องอลิสาเลยป้าโทใครจะไปเชื่อนะ วันนี้คุณแม่นะครับ น้องอลิสาได้ทำอาหารครับเป็นเมนูที่ผมเห็นเป็นประจำเลยถ้าอยู่ที่นี่ต้องได้กิน ถั่วเหลืองโอ้ดูลูกไก่ลูกไก่ก็ยังผิงไฟเลยต้มกับมันนะครับแล้วก็คล้ายๆเป็นน้ำซุปแล้วก็กินเนื้อได้นะครับจะเป็นอาหารโปรดแล้วก็อาหารประจำบ้านน้องอลิสาเลยลองดูนี่ครับร้อนมากนี่เดือดปุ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 ดเลยนะครับ นะแต่ว่าวันนี้ เราให้น้องอลิสาแต่งเป็นสาวกะเหรี่ยงแดงพร้อมน้องพีทด้วยไม่รู้ว่า จะออกมาในเวอร์ชันไหนแต่ผมบอกได้เลยครับว่าน้องจะมีออร่าอย่างแน่นอนนะเพราะวันนี้ไปร่วมงานบุญกัน เดี๋ยวไป หาน้องพีทกับอลิสาก่อนดีกว่าเนาะ พ่อสวัสดีครับ เมื่อคืนนอนเร็วนะพ่อเนาะ กินข้าวกี่โมงนอนเร็วจังเมื่อวาน
ก็ประมาณ6:30
6 โมงครึ่งนะพ่อนะอ๋อปกตินอนเร็วนะพ่อเนาะ โอ้ตอนเร็วแล้วก็ตื่นประมาณนี้ครับเช้าๆนะรู้สึกดีเลยเดี๋ยวไปทักทายสาวๆก่อนเสร็จหรือยังจ๊ะ
เรียบร้อยแล้วสวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีน้องพีท น้องพีทช่างสวยอะไรขนาดนี้โอ้ยดูทาธนาคารด้วยเหรอ
<laughs> ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ว้าโถน้ำตาพี่จะไหลเอ้ยน้ำตาเอ้ยน้ำตาพี่จะตกไหน
<laughs>
พูดผิดเลยเจอคนสวยวันนี้มาในชุดเวอร์ชั่นไหนครับเนี่ย
อันนี้ชุดสาวกะเหรี่ยงแดง
โอ้จะเซ็กซี่ไหมก็นิดๆนะ
ค่ะ
นิดๆก็เมื่อวานนี้ก็คือจะแบบกำลังดีวันนี้น้อยไปหน่อยนะไม่ถูกใจพี่เลยอ่ะ
ใช่ ค่ะ <laughs>
แต่ถูกใจคนดูแล้วคนดู
ค่ะ
ช่องพี่สายบุญใช่ไหมครับทุกคนสายบุญใช่ไหมครับ
อ๋อ
<laughs> แต่ว่าน้ำลายไหลเป็นแถวเมื่อวาน <laughs> พี่พูดเล่นพี่พูดเล่นก็คือน่ารักมากมีธนาคารด้วยนะแล้วก็ดูผมสลวยเลยแล้วอลิสาแต่งตัวเสร็จหรือยัง
ไอ้สายกำลังใกล้จะเสร็จแล้วค่ะพี่แนนแต่งตัวเหมือนกัน
ใกล้จะเสร็จแล้วนะแต่ว่า
แต่งตัวด้วยกันแล้วก็ <laughs> ออก
แล้วก็นี่นะเมื่อคืนหนาวหนาวไหม
หนาวอยู่ค่ะ
แล้วนอนกับอลิสาสองคนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมปล่อยพี่นอนคนเดียวพี่ก็นอนกลางบ้านคนเดียวพี่ก็ทำยังไงดีพี่ก็ พี่จะมาก่อกองไฟพี่หรือเปล่าวะพี่ก็ไม่มาก่อ
<laughs>
พี่เราต้องตื่นตั้งแต่ตี 4 เลยอะ
หลับไปก่อน <laughs> ค่ะ
<laughs> หลับไปก่อนนะ ไฟฟ้าก็แทบจะไม่มีอินเทอร์เน็ตก็แทบจะใช้ไม่ได้
ใช่ค่ะ
น้ำตาจะไหล กินแต่ไข่เจียวเมื่อวานเอ้ยกินแต่ไข่ทอด
ไข่ ไข่ดาว
<laughs> ไข่ดาว
ค่ะ
<laughs> แล้วพี่ไข่ดาว
<laughs>
<laughs> อร่อยมาก นะก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปไหน
ไปพิธีการขึ้นบ้านใหม่ของชาวกะเหรี่ยงคอยาวค่ะ
นะเราจะไปดูอาหารดูประเพณีแล้วก็ไปสืบสานเรื่องราวที่ดีที่นานๆทีจะมีครั้งหนึ่ง
ใช่ ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดสมมติไม่มีงานบุญเราไม่อยู่นี่เราจะเข้าเมืองนะเราจะเป็นสาวเมืองนะ
ใช่ <laughs> สาวค่ะค่ะ
อยู่ไม่ได้หรอกถ้าอยู่กับพี่ต้องเป็นสาวป่ากับสาวบ้านบ้านอะไรเงี้ยนะคนดูชอบ
ค่ะ ก็เลยแต่งตัวสวยซะหน่อยวันนี้
ใช่
ค่ะ
นะเดี๋ยวให้อลิสาแต่งตัวเสร็จเดี๋ยวเราจะไปกันเนาะเพราะว่างานมีตอนเช้านะต้องไปดูอาหารของเขาแล้วก็แหมชุดมีเยอะพี่อยากให้น้องพิษเป็นสาวกะเหรี่ยงแดงในเวอร์ชั่นที่เป็นสาวแบบดั้งเดิมนะได้อยู่นะ
ได้ ได้ค่ะได้ค่ะ
โอเคอุ้ยอยู่ในบ้านต้องเปิดไฟมางี้เหรอ
ใช่ค่ะ <laughs> มีไฟมีไฟ
ไม่มีไฟฉายต้องเปิดไฟฉายกันอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับอลิสาเสร็จหรือยังน้องสาว ได้เดี๋ยวให้อลิสาสวยก่อนแล้วเราจะมาคุยกับอลิสาแล้วเราก็จะเดินทางด้วยกันเนอะสุดยอดจ้า
ใช่
กินข้าวหรือยังพีท
ยังไม่หิวแล้วค่ะ
หิวแล้วนะ น่ากินมากเลย ถามคุณแม่ดิแกงอะไร
เห็นไหมช่วยเดียวหมอ
Kan di plona tek lele.
เนาะดิปลอน่าจะไปเรียว
แกงผักกาดจ้ะ
ต้องเก็บอากาศใช่ค่ะของคนกะเหรี่ยงเนี่ย <laughs> แบบง่ายๆค่ะ
คนละสูตรกับทางเชียงตุงนะครับนี่คือแกงผักกาดของคนกะเหรี่ยงคอยาวครับนะที่เราเปิดเมื่อกี้แหละ คือมีแต่ผักมีแต่ถั่วแล้วก็จะมีพวกมันเนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่อยากจะลดละจากหน้ากล้องเลย พีทไปยืนตรงนี้พี่ดูหน่อยดิ ไปยืนตรงข้างกองฟืนให้พี่ดูหน่อยดิทำไมพีทจังสวยขนาดนี้ลองดูนะครับ โอ้โห เป็นภาพที่เหมาะเจาะเหมาะเหม่งมากเลยลองดู
สวยไหมคะ
สวยจ้ะสวยจะชุดสวยทั้งคน นี่ครับน่ารักมากเลยน้องพีทของเรา โอ้โหดูสาววันนี้กวาดบ้านได้น่ารักมากเลย พี่จ้างไปกวาดที่บ้านมาละ500ไหวไหมเนี่ยพีท ได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ค่ะกวาดฟรีได้ไหมเนี่ย
ก็ได้ค่ะ
พี่ทำให้กวาดให้อย่างดีเลย โอ้เนาะอลิสามาหรือยังเอ่ย โอ้อลิสามาแล้วพีทพาพี่ไปหาอลิสาเลยดิ
ได้ค่ะได้
โอ้สวัสดีอลิสาหน่อย สวัสดีครับอลิสาเดี๋ยว ฮัลโหลโอ้น่ารักมากอันนี้มาในชุดกระเหรี่ยงแดงหรือว่าอะไรเนี่ย
กะเหรี่ยงแดงเหมือนกันค่ะ
โอ้น่ารักมากเลยดูนี่ครับนี่ กินข้าวยังอลิสา
ยังค่ะ
อ๋อนี่ก็เดี๋ยวรอกินข้าวก่อนไหมหรือว่ายังไงดี
จะไปกินในงานค่ะ
อาจไปแย่เลยปาดู
ค่ะ
โอ้ดูโอ้ยดูที่ว่าถ้าพี่คุณแม่ดูเสียบเข้าไปนี่นะ พี่เพิ่งจะเห็นไอ้นี่อลิสานี่คืออะไรเนี่ยไม้ตี เนี่ย ไม้ตีพริกเหรอ เขียงนะ พี่ต้องหยิบเขียงให้พี่ดูหน่อย เฮ้ย
เขียงเหรอเนี่ย
เขียง ใช่เขียงไหม ระวังหล่นนะ
อ๋อสับข้าวหม
อ๋อสับให้หมู
ู
โอ้ เหมาะมากเลยที่จะมาสับข้าวให้พี่เนี่ย
เก่า โอ้เขาตัดมายังไงไม่รู้
ดูมันคล้ายๆเขียงนี่หายากมากเลยเนี่ยคือเป็นแผ่นไม้ขนาดใหญ่ครับแล้วก็มันได้เป็นที่จับอันนี้คือไม่ใช้แล้วหรอ พี่เอากลับบ้านแล้วนะ ค่ะ แล้วอันนี้อะไรอ่ะน้องอลิสา นี่อะไรครับเนี่ย ที่ทุบที่ทุบ
ไม้ไผ่
อ๋อที่ทุบไม้ไผ่เวลาทำไม้ไผ่สานแล้วก็คือทุบให้มันเป็นแบนอ๋อคือนี้ที่ทุบเนาะอันนี้ต้องใช้อยู่ โอ้เนาะโอ้น่าสนใจมาก พร้อมหรือยังจ๊ะถ้าพร้อมแล้วพี่จะไป
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วนะโอเคป่ะงั้นเดี๋ยวเราไปกัน ก็จะไปขึ้นรถกันแล้วนะครับแต่ว่าอลิสาบอกว่าคนที่จะไปขึ้นบ้านใหม่เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้นะครับซึ่ง เขาปลูกบ้านใหม่ในโซนในสอยแต่ตรงนี้ก็คือเป็นบ้านที่เขาอยู่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ๋อเหรอแล้วบ้านทางนู้นก็คือจะไม่ใช่แนวนี้แล้วใช่ไหมเป็นบ้านใหม่แล้วเนาะ
ค่ะ
อ๋อ นะพี่ก็
ก็ยังเก่าอยู่
เลย งงแต่ว่าบ้านนี้คลาสสิกมากลองดูนะครับนี่คือบ้านเก่าๆที่ว่าเจ้าของบ้านไปขึ้นบ้านใหม่เนี่ยให้ดูนะครับเป็นหลังคาใบตองตึงแล้วก็เป็นฝาไม้ไผ่นะครับล็อกกุญแจไว้นะครับที่นี่คือเขาจะไม่ขึ้นไปยุ่งเลยแล้วเนี่ยตรงนี้จะเป็นโซนที่เป็นบันไดเดินขึ้นไปบนบ้านนะครับตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆ ไผ่ที่ว่าปิดไว้เวลาเดินก็คือบางทีมีนะ น้องๆเนี่ยเดินขึ้นไปเนี่ยมันจะได้กันเรื่องความปลอดภัยไง safe หน่อยแล้วดูด้านบนเห็นไหมก็จะเป็นคล้ายๆประตูที่ว่าขัดไผ่ครับปิดกันไว้ไม่ให้พวกหมาแมวขึ้นไปเห็นไหมด้านบนก็จะเป็นลวดลายเห็นไหม ดูดีมากเลยนะครับเนี่ย
บ้านทรงกะเหรี่ยงคอยาวจริง
อันนี้เป็นทรงแบบดั้งเดิมจริงๆใช่ไหมอลิสา นะ ก็เนี่ยอันนี้เป็นครัวใช่ไหมอันนี้ก็คือเป็นครัวของเขาเนาะ อ๋อแต่ก็คือบ้านนี่คือเขาไปนู่นก็หมดแล้วนะอ๋อนะเราก็เลยจะไปร่วมงานขึ้นบ้านใหม่ของเขานะ อ่ะ เดี๋ยวไปชมกันดีกว่านะว่าจะเป็นยังไงเพราะว่า เขาน่าจะไปเตรียมทำอาหารเลยนะ แต่นี้สิ่งที่เราจะไปดูคือหนึ่งการทำอาหารสองก็คือพิธีการอลิสาก็บอกก็ยัง ไม่แน่ใจว่าจะเป็นคล้ายๆเป็นทางแนวศาสนาพุทธบ้านเราหรือเปล่านะเดี๋ยวไปชมกันอลิสานี่ถึงบ้านงานแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้เป็นบ้านใหญ่เลยเนาะ
ค่ะ
ป้าโท ได้ยินเสียงพระสวดมาครับ ก็น่าจะเป็นพิธีกรรมทางศาสนาพุทธแล้วนะอลิสาเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศการทำอาหารทำครัวนิดนึงก็แล้วกันนะ โดยหลักเราก็น่าจะ มาดูเรื่องราวตรงนี้ดีกว่า
ใช่ค่ะ
เพราะส่วนอื่นก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ
ค่ะ
เฮ้ยสดชื่นจังเลยมากับสาวสวย
เดี๋ยวขอวัดไข้หน่อยนะคะ
ได้ครับมีคัดไว้ <laughs> ลืมเอา แมสอยู่ในรถเอามีแจกด้วยโอ้น่ารักมากมีวัดไข้ด้วยยังไงล่ะ มีแมสแจกด้วยครับนะ
36.3ค่ะแมสเลยค่ะ
นี่ขอบคุณครับ
36.5
พี่ถือพี่บ้าง
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนะ
36.7ค่ะ
โอ้มันมากกว่าพี่อีกเดี๋ยวพี่เอาแมสให้พี่ก่อน ยังรอดอยู่ยังปลอดภัยพี่เป็นคนแม่ฮ่องสอนแล้วพี่อยู่ที่นี่มาประมาณ2 เดือนแล้ว พี่อยากดูเขาทำอาหารมากกว่าน้องอลิสาพี่มาเดี๋ยวนี้พี่มาที่ไหนไม่ได้เลยโดนถ่ายรูปบันทึกไว้เป็นหลักฐานหมดเลย <laughs> ไม่รอดแน่เลยพี่เนี่ย
มันดูเป็นหลักฐาน
อ๋อก็คือเป็นโต๊ะแบบนี้นะแต่ว่าคือเป็นงานสมัยใหม่เลยใช่ไหมอลิสา นะเฮ้ยไม่เห็นหน้าพีทเต็มๆเลยอ่ะพี่อยากดูธนาคารที่หน้าน้องพีทอ่ะ
สวยมาก
<laughs> เออไปดูบรรยากาศในครัวนะครับผมอยากดูอาหารของคนที่นี่ครับว่าเป็นแบบไหนนะครับเอาบรรยากาศแบบชิลๆแบบพื้นบ้านให้ดูนะครับ โอ้กาน้ำใหญ่ดีดำดี อ๋อ กับข้าวก็อยู่ในนี้นะแต่ว่าทำกันแล้วเนาะ
ทำเสร็จ
เอาขอเข้าไปดูหน่อยเนาะ
ได้ค่ะเลย
แค่คงมาเที่ยวชมบรรยากาศนิดหน่อยนะ สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นคนที่โซนที่เป็นทางบ้านน้องหมดเลยเนาะ
ไม่ใช่ค่ะคนที่นี้จะอยู่ในสายค่ะเป็นคนไทยใหญ่
อ๋อจะอยู่พื้นที่ก็เป็นคนไทยใหญ่เนาะอ๋อไทยใหญ่เนาะพี่ว่าแล้วสำเนียงคุ้นๆจังเลย <laughs> ไปดูกับข้าวหน่อยปะ พอโตอีอีทนะคะ อ๋ออันนี้เฮ็ดสั่งแม่อุ๊บหมูเนาะ
อันนี้หางดี
อ๋อฮังเลเนาะ
หางดี
อ๋อเป็นแกงฮังเลครับ
แกงหางดี
อ๋อแกงฮังเล
นี่น้ำพริกอ่อง
น้ำพริกอ่องเนาะแม่เนาะ
น้ำพริกอ่อง อันนี้น้ำพริกอ่อง
อ๋อครับอ๋อ ครับ
ยำมนุน
ยำหมู
ยำมนุน
ยำมักหนุน
ค่ะ
อ๋อเป็นอาหารไทยใหญ่หมดแล้ว
ค่ะ
ไม่ซุงค่ะ
ไปสูงค่ะ
<laughs> มีชิ้นลุงด้วยเนาะข้าวต้อยด้วยเนาะ แล้วก็จะมีพวกผักต้มเนาะ ว้าโทษกับข้าวก็หลายอย่างส่วนใหญ่เฮ็ดเองเนาะแม่เนาะ อ๋อครับ ก็เป็นแนวใหม่แล้วจะไม่เหมือนทางบ้านอลิสานะ แต่เรื่องคืออลิสาบอกว่าอลิสาจะมากินอุ้ยจะมากินข้าวบ้านงานใช่ไหมเนี่ย <laughs> คิด เดี๋ยวโอเค น่าจะเป็นแนวที่เป็นบ้านใหม่แล้วจะไม่ใช่แบบที่เราเห็นนะครับก็ถือว่าเป็นการมาร่วมงานกับทางเจ้าภาพด้วยกันถือว่าเป็นเกียรติของเราด้วยนะที่ได้มาร่วมงานนะ
ใหม่ ค่ะ ค่ะ
เอาว่าเดี๋ยวไปนั่งตั้งหลักก่อนให้อลิสาได้กินข้าวก่อน เดี๋ยวเราก็จะไปกันต่อ เพราะว่าชุดกระเหรี่ยงแดงเรายังอยู่เยอะนะ
ใช่เดี๋ยวต้องไปในห้วย
เออน้องพี่เขินนะดูดิ อยู่ในท่ามกลางสายตาของประชาชน <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับพี่นะ โอ้บรรยากาศดีมากเลยครับ
เดี๋ยวไปเจอ
อ่ะโอเค ได้ขอบคุณมากเลยครับนะ โดนบันทึกหลักฐานเนี่ยไปที่ไหนก็โดนบันทึกหลักฐานเนี่ยไปไหนไม่ได้เนี่ย <laughs> นะเดี๋ยวเขาขอกินข้าวตอนนี้ดูบรรยากาศนิดๆหน่อยแล้วเราก็ค่อยไปกันเนาะ
แอบถ่ายรูปค่ะ ได้
มาชิมชาของคนที่นี่หน่อย
ร้อน
พี่ชิมชาได้แต่พี่อย่าเย็นชากับพี่นะจ๊ะ เพราะตอนนี้หนาวพอดีด้วย
ๆใช่หมอกเต็ม
อืม
อืม หอม
หอมหอมชานะอลิสา
ค่ะ
เมื่อวานน้องได้มาช่วยงานไหมครับ
ไม่ได้ไปช่วยค่ะพอดี
ทำไมไม่มาช่วยนะครับ
นัดพี่ไว้ค่ะ
นัดพี่ไว้
ค่ะ
แต่ว่าคนที่บ้านก็ยังมาช่วยอยู่
ค่ะคนที่บ้านน้องชายกับเพื่อนเพื่อนเขามาช่วยอยู่ค่ะ
อ๋อเพื่อนๆที่ว่าไปออกทริปกับพี่ก็มาช่วยงานที่นี่อยู่เพราะ
ค่ะ ช่วยมา
ว่าที่นี่คือต้องทำกับข้าวตั้งแต่เมื่อวานเย็น
ช่วย ค่ะค่าหมูอะไร
อ๋อ อ๋อทำหมูเมื่อวานเย็นด้วยแล้วทำไมน้องไม่บอกพี่พี่จะมาดูเขาทำหมูก็คือหมูก็คือ
ค่ะ
จากชาวบ้านเนี่ยคือก็คือเป็นคนทำ
ค่ะ
แล้วก็ใช้หมูที่ทำเนี่ยคือมาทำอาหาร
ค่ะ
อ๋อแล้วผักเผือกอะไรก็คือทำตอนเย็นเลย ส่วน
ค่ะ
แล้วตอนเช้าก็จะมีทำบ้างอ๋อ
เขาจะทำไว้ก่อนประมาณเมื่อวานแล้วก็ประมาณตี 4ประมาณนี้เขาน่าจะ
อื
ผักเอาค่ะ
ม อ๋อก็คือเมื่อวานก็ทำหมูแต่เมื่อวานแล้ว
ค่ะ
พวกไก่พวกอะไรเขาทำไหมหรือว่า
ไก่ก็ทำค่ะ
อ๋อเหรอ ก็ทำไก่ด้วย
ค่ะ
อันนี้เป็นประเพณีของคนกะเหรี่ยงคอยาวโดยตรงไหมหรือว่าเป็นแบบของคนในคนเมืองแล้วที่น้องมาเนี่ย
น่าจะเป็นแบบนี้ของคอยาวเหมือนกันค่ะ
ก็มีส่วนด้วยนะ
ค่ะ
อ๋อต้องคือช่วงวันเย็นที่ทำอาหารนะเนาะ แล้วเมื่อคืนมีงานไหม นอกเหนือจะทำอาหาร
ไม่มีค่ะเขาจะทำอาหาร
ก็คือแค่เตรียมของทำอาหารพี่ว่าน่าจะเป็นแนวใหม่แล้ว
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
อืมแต่ว่าก็คือเมื่อวานทำอาหารไปแล้ว อาหารเป็นกะเหรี่ยงคอยาวพี่ไม่เห็นเลยอะ มีไหมพี่ไม่เห็นเลย
มันจะมีฮังเล
อ๋อฮังเลนะนะ
อย่าง ฮังเลกับ
อ๋อ
น่าจะเป็น
เฮ้ยไอ้ทางเหนือ
เมื่อกี้เห็นแค่ฮังเลอย่างเดียวค่ะ
อืมนะ
ค่ะ ที่จริงนี่เขาจะขึ้นบ้านใหม่นี่เมื่อวานนี่เขาต้องแบบต้องแต่งตัวแบบ
มันก็คือ
ที่จริงนี่ค่าเขาขึ้นบ้านใหม่ในหมู่บ้านของเราเองนี่เขาจะแต่ง มันจะมีแบบแต่งตัวเหมือนผีอันนั้นอะ
อ๋อเมื่อคืนได้แต่งไหม
เขาไม่น่าจะแต่งค่ะเพราะว่าเขามาทำอยู่ที่นี่ใช่ไหมมันจะมีแต่คนไทยใหญ่ก็เลยแบบไม่
โอ้ ไม่ได้ทำอ๋อจริงๆเยอะจะตั้งแต่งตัวคล้ายๆกับผีด้วย
อ๋อค่ะ ค่ะ มันเป็นประเพณีค่ะไม่ใช่ผีแต่ว่าเขาจะเอาใต้หม้อสีดำๆนะจะทาหน้า
อ่าขี้เขม่าทาหน้าให้ดำ
ค่ะ ค่ะแล้วก็แบบ แต่งตัวเหมือนคอยาวคนกะเหรี่ยงคอยาวใช่ค่ะ
ๆก็เรียนคอยาวอ๋อ
จะเอาผ้านี้มันจะขาดๆหน่อยค่ะ
อ๋อก็คือเอาผ้าขาดๆมาใส่ด้วยก็คือผ้าเก่าๆนะ
ใช่ ค่ะ
แล้วทาหน้าหม้อดำๆก็คือแล้วทำอะไรแต่งหน้าแล้วก็
ทาหน้าทาตัวหมดเลยจะเป็นสีดำหมดเลย
อ๋อ
บางคนก็สีขาว
ไม่แล้วหลังจากนั้นพอแต่งตัวเสร็จแล้วก็ทำอะไรต่อ
เขาก็แบบเต้น
อ๋อเต้น
วนไปวนมาอันนี้ค่ะแต่เมื่อวานเขาไม่น่าจะทำค่ะที่นี่
อ๋อที่นี่ไม่ทำเพราะที่นี่มีคนไทยใหญ่ด้วยถ้าเกิดถ้าทำในหมู่บ้านจริงๆที่เป็นกะเหรี่ยงคอยาวคือจะต้องทำก็จะต้องเต้น
ค่ะ
ต้องทำทุกคนเลยไหมที่ในบ้านที่จะขึ้นบ้านใหม่หรือว่าเฉพาะ
ที่คนนับถือ
อ๋อ
คนนับถือนี่เขาก็จะทำกันค่ะ
อ๋อตอนนี้คือก็ไม่มีแล้วอืมเสียดายจังเลย
ค่ะ
พี่เข้าใจละ คือเดี๋ยวบอกให้ทุกคนฟังก่อนนะครับเนี่ยอย่างรุ่นคุณแม่ท่านเนี้ย คือถ้าสมมติว่าถ้าไปจัดงานขึ้นบ้านใหม่ที่นู่นใช่ไหมก็คือจะเอาขี้กระเป๋ามาทาหน้าทาตัวทาแขนแล้วเสื้อผ้าก็เป็นเสื้อเก่าๆแล้วก็จะเต้นในสไตล์ที่เป็นกะเหรี่ยงคอยาว อย่างคุณแม่เนี่ยเต้นได้ไหมถ้าเป็นเมื่อก่อนอ่ะ
เต้นได้ค่ะ
อ๋อก็จะมีจังหวะแล้วก็มีเพลงของกะเหรี่ยงคอยาวเนาะ อ๋อนะ คุณแม่ฟังออกไหม
<laughs>
ไม่ออกแล้ว ถ้า ลองถามนี่เมื่อคืนมีเต้นที่นี่ไหมถามคุณแม่
มาหาดองว่าทางหิเติ้งง้อเกลืองมันแต่ลิกนาอะไรงอนเที่ยง
我这两我糖土刀嘛你，我这是买这买土刀，这买土刀
ไม่มีแล้วนะ ถ้าจัดที่นู่นถึงจะมี
อ๋อเขาบอกว่าไม่มีคนเต้นค่ายค่ะ
ถ้ามีคนเต้นเป็นเพื่อนก็จะเต้น
ค่ะ มันต้องมีคนเต้นเขาอยากเต้นถ้าเขาเต้น
เป็นกลุ่มเลยนะ
ค่ะต้องมีกลุ่มค่ะ
แต่ 我เนี่ยดูเมงดเหล่าเอานี่ตรงตรงงดดูนะแต่เอาไม่ต้องงมาทูบเปียกเปียกหนักงดเตี้ยเตี้ยเนี่ยจะเอาหรือ <laughs> ใช้เอา
เขาบอกว่าสมัยก่อนนี่มันจะมีเครื่องดนตรีบ้านค่ะ
เครื่องดนตรีด้วย
ค่ะเครื่องดนตรีมันก็มีคนเต้นแบบนี้เขาก็เลยทำกันค่ะเขาจะขึ้นบ้านใหม่ค่ะแต่ตอนนี้มันไม่ค่อยมีไงมันจะมีที่พม่าค่ะพม่านี่มันจะมีครบเลยค่ะ
ที่ทางฝั่งว่าจะก็จะมีครบ
ค่ะเพราะว่าคนคอยาวเขาก็อยู่เยอะเหมือนกันค่ะคนที่นู่น
ครับ ก็คือถ้าฟังเป็นพม่าก็จะครบเนาะ
ค่ะครบหมดเลย
โอเค
เรานั่งออก
ก็น่าสนใจมาก น้องเพชร
ค่ะ
ถึงเวลาสำคัญแล้วกินข้าวเช้าหรือยังจ๊ะ
ยังค่ะ
ถ้าน้องพีชกินพี่ก็ไม่เชื่อแล้วเพราะว่าอลิสาบอกยังไม่กิน
พอนอนด้วยกัน
คืออย่างนี้ถ้าเป็นพีชมองนี่คือเขาจัดเป็นงานแบบคนเมืองไปแล้วใช่ไหม
ใช่น่าจะเป็นสมัยใหม่
แนวคนสมัยใหม่แล้วนะคือไม่ใช่สมัยเดิมๆแต่ว่าอลิสาบอกกับพี่ว่า ไม่นานนี้จะมีคนแต่ง
ค่ะ
อลิสาจะมีคนแต่งกี่คู่จ๊ะ
สองคู่
สองคู่เลยแต่จัดแบบดั้งเดิมแล้วก็จัดในบ้านที่เก่าๆเลย
ค่ะใช่
แต่ว่าเดี๋ยวพี่ขอมาอยู่กับพี่พีชนะเอ้ยมาไม่ใช่อยู่คือมาช่วยงานตั้งแต่วันที่เริ่มงานนะอาจจะแบบ มาค้างที่นี่เนี่ยเพราะว่า คือเขาจะมีงานตั้งแต่เช้ายันเย็นยันเช้าเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้เนอะพี่อยู่ได้เนาะ
อยู่ได้ค่ะสบายมาก
ก็คือก็อยู่แล้วเนี่ย
ใช่ <laughs> ก็อยู่แล้ว
หนาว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  ในคำไตรัดคำไตเดี๋ยวดูอาหาร อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เจ้าของบ้านเนาะอ๋อ เดี๋ยวเราดูอาหารที่นี่ดีกว่านะ เดี๋ยวขอช่วยงานหน่อยไม่รู้ว่าช่วยยังไง
ช่วยเสิร์ฟ
<laughs> ช่วยเป็นปัจ เป็นปัจจัยอย่างอื่นแหละปัจจัยที่ห้า
ปัจจัยที่ห้า
เวลาเป็นของเราแล้วน้องอริสา มาดูกับข้าวที่นี่ครับว่ามีอะไรบ้างนะ สวัสดีครับรู้สึกไม่เขินแล้ว <laughs> มาที่นี่เหมือนจะกระดาราเลยวะ
มีคนขอถ่ายรูป
ขอถ่ายรูปได้แต่ขอตังค์พี่แล้วกัน พี่จะใช้ยังไม่มีเลยตอนเนี้ย
เดี๋ยวนะ
โอเค น้องอลิสานั่งกินข้าวด้วยกันครับ นะ ก็จะมีแกงก็คือฮังเลนะครับ อันนี้ที่เมื่อกี้ที่ไปส่องในครัว
ไทยใหญ่
แล้วก็อันนี้คืออะไรนะน้องพีท
น้ำพริกอ่องค่ะ
น้ำพริกอ่องนะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือแกงหมักหนุน
แกงใช่เขาจะได้หนุนนำ
หนุนนำนะแต่นี่คือน่าจะเป็นลาบคั่ว
ค่ะ ลาบคั่วใช่ค่ะมีชอบมีลาบค่ะ
อ๋อครับ ครับ นะ ก็ข้าวที่ใส่ก็คือจะเป็นใส่ไอถุงมาเลยนะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนอาจจะใส่ใบตองก็ได้นะ
ใช่
นะครับ ก็เราก็จะมีผักต้มไปชุดหนึ่งนะ แต่ว่า เมื่อกี้ยังมาถึงแค่ครึ่งงานเอง <laughs> ชูกำลังมาแล้วไง แต่ว่าคราวนี้คือจะต้อง
ชูกำลัง
เสริมกำลังแล้ว <laughs> กินให้กัน น้องๆ กินข้าว
ได้ อันยากละอำจูเนาะ
กินข้าว กินข้าวมา เร็วเร็วเร็วไม่ต้องเขินเร็วเร็วเร็วพระเอกช่องพี่ไง
เออ
กินด้วยกันนะ
หนุ่มกะเหรี่ยงแดง
ใช่ครับ
แต่ปุ้ย
นี่เจ๊บุ้ยนี่คุณแม่น่ารักมากดูดิคุณแม่น้ำมาเสิร์ฟอ่ะแล้วก็จะเป็นคนที่บ้านนู่นเนาะ ครับ นี่ นั่งกินด้วยกันเลย ไม่ต้องเขินจะมีเพื่อนได้อยู่คิดเป็นเก้าอี้ไหม นี่ตัวนู้นได้อยู่ นะครับ เดี๋ยวผมจะลองชิมอาหารแล้วก็บรรยากาศที่นี่นิดหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวช่วยงานเขานะครับ บอกก่อน <laughs> นี่ครับ มาแล้ว บรรยากาศง่ายๆ
นี่ นั่นนับไผ่นะปลาบุก้องอ่ะ
คือ อลิสาอย่างเงี้ย ใครมาถึงเขาก็จะมากินอย่างนี้ได้เลย เวลากินเสร็จชุดหนึ่งเขาก็จะเก็บไป
ค่ะ ค่ะ
คือเวลาคนชุดใหม่มาก็คือจะเอาอาหารมาเสิร์ฟแบบนี้คือเป็นชุดเป็นชุดอย่างนี้เหมือนกันเนาะ
ค่ะจะ ค่ะ
โอ้นะ น้องๆกินได้เลย น้องก็กินจะกินทานนี้โทนนู้นก็ได้นะแล้วแต่น้องนะ พระเอกของเราครับนะ นะเดี๋ยวผมก็จะกินข้าวก่อนนะครับนะเดี๋ยวชิมอาหารไปพร้อมๆกันนะครับ นี่ น้องพีทไม่อิ่มก็บอกนะจ๊ะ
ค่ะ
พี่กดน้องพีทผอมจังเลยขออนุญาตนะครับ โอ้
โอ้
นึกว่ายาชูกำลังหงายท้องอะ <laughs> โดนไป2จอกแล้ว
ไปเอานะ
นี่ครับ
เสิร์ฟตั้ง
โอเคในฐานะที่เป็นคนหน้าตาดีที่สุดพี่ขอเปิดก็แล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยวนะน้องพีทวันนี้พี่ขอนอกใจน้องพีทวันหนึ่งนะอลิสาจ๊ะปกติชอบกินหมูหรือชอบกินมันจ๊ะเอ้ยเอาหมูดีกว่าเพราะว่าพี่เห็นกินมันทุกมือแล้ว ขอเป็นหมูบ้างก็แล้วกันนะ
ขอบคุณค่ะ
น้องๆตักถึงไหมได้เนาะ น้องพีทปกติ
อ๋อนี่ชุด
แล้วปกติกินอะไรจ๊ะ
ค่ะ
กินหมูใช่ไหม
กินหมูค่ะ
วันนี้กินอันนี้ไปก็แล้วกัน
ค่ะโอ้ มัน
กินมัน มันจะได้มันๆไงทุกวันนี้มัน
อ๋อ
คือทำอะไรจะได้แบบคนดูจะติดใจไงมัน
อ๋อเป็นมันเหรอคะเนี่ย
มันอลู
อ๋อฮังเลใส่มันอะลู
ใช่ไหมใช่ใช่
อ๋อ
พี่จะลองชิมบ้าง นะครับอันนี้น่าจะเป็นมันนะ
ค่ะ
พี่แกล้งเล่นนะพี่ตักได้เลยอ่ะพี่เย่ได้เลยงั้นแหละแต่คน ดูว่าพี่อีก เนี่ยคือเจ้าบ้านนี่เสิร์ฟเองเลยครับดูคุณแม่น่ารักมากเลย
โอ้
คุณ
ไผ่นะไผ่งอตะเป้า
แม่ว่าไง
แจกยา
แจกแก้วนะเออครับได้ได้โอเค แจกแก้วครับ อืม อืม รสชาติจะเป็นทางไทยใหญ่แล้วน้องพี่เนาะ
ใช่ออก
คือรสชาติอาหารเป็นทางไทยใหญ่ไปแล้วอะอืม
กลิ่น
พี่ถามน้องเขามีอาหารแบบกะเหรี่ยงไหมครับบอกเนี่ยคือฮังเลเนี่ยคืออาหารของคนกะเหรี่ยง พี่ว่ามองไกลเมือง
ฮันเลกับอันนี้ค่ะ
อ๋อนี่นะมักหนุนนะอ๋อเป็นเหมือนกันนะ
เพราะว่าปกติไทยใหญ่จะไม่ใส่มันอะลูนะคะ
เออ
กะเหรี่ยงใส่
อืม นะ เวลาจัดงานนี่ต้องมีเจ้าที่มาตรวจอย่างนี้ทุกครั้งไหมหรือว่าจะมีเฉพาะตอนพี่มานี่แหละ
ช่วงนี้
ช่วงนี้แหละ <laughs> พี่โดนถ่ายรูปยืนยันตลอดเลยเนี่ย
ช่วงโควิดนี่นะคะ
<laughs> คุยกันเล่นๆนะสนุกนะคนที่นี่ก็น่ารักครับก็พอดีผมมาอยู่แม่ฮ่องสอนนานไงคนก็รู้สึกว่าเออเฮ้ยมาแล้วนี่มาแล้ว อ่ะน้องแน่มาแล้วนะ
จำได้
เออนี่คือน้ำพริกใช่ไหมครับ น้ำพริกอ่องนะครับงั้นเดี๋ยวผมจะลองชิมน้ำพริกอ่องนะครับรสชาติก็คือโอเคแหละนะกินกับผักต้มเอาสักนิดนึง นะครับแต่ว่าเราจะลองชิมแกงบางหนุ่มที่เขาบอกว่าเป็นแกงของคนกะเหรี่ยงนะครับซึ่งจริงๆผมก็ไม่รู้นะเนี่ยคือรู้ว่าจากน้องน้องนี่แหละอลิสาเหมือนกัน อืม อร่อยมากอลิสา แล้วลาบเนี่ยปกตินี่ใช่ลาบไหมถ้าเป็นภาษาน้องเรียกว่าอะไรอ่ะ
ไม่ทราบค่ะ
อยากตะโก
พี่อยากตะโกนเนี่ย
อยากตะโกนนะลาบเนาะ
เรื่องงานนี่เขาจะไม่ค่อยทำอันนี้กันค่ะ
เออไม่ค่อยทำนี่นะ เหรอ
จะเป็นของคอยาวนี่เขาจะทำเก่งอื่น แบบ
แกงนะ
อะต้อยแทบกลอนี่
แถวก็
เอออะต้อยแทบกลอเท่ากันนะ
คืออะไรคืออะไรพี่
ต้มหัวหมูประมาณเนี้ยค่ะ
เอาเป็นต้มหัวหมูนะ
ค่ะ
อ๋อ
ไอ้ยามแล้วก็
เอายำหัวหมูยำหัวหมูประมาณนั้น
เรายำหัวหมูแต่ว่าวันนี้ไม่มีเนาะ
ไม่มี
เดี๋ยวผมชิมแกงมักหนุนนะครับน้องพี่ลองชิมให้พี่ดูดิว่าเป็นยังไงน้องพี่บอกว่าแกงฮังเลคืออันนี้คือไซมันอารูแต่พี่ก็ว่า มีของคนเลกายาวแต่ว่าคืนนี้คือแกงมังหนุนที่น้องน้องไอสาบอกว่า เออเป็นอาหารของชนเผ่าเขาในงานบุญนะครับ อืม
อืม
อร่อยอ่ะ
หอมพริกกะเหรี่ยง
อืม อืม เดี๋ยวจะลองชิมนี่ครับแล้วผมมองก็จะเป็นลาบก็ไม่ใช่เป็นชิ้นใหญ่จังเลยอ่ะ มันใช่ปะใช่อุ๊บไหมไม่ใช่มั้งอันนี้เป็นตับใช่ไหมเนี่ยอ๋อเป็นตับครับไม่ใช่ลาบแล้วคือเป็นตับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูชิ้นก่อน
อืม
นี่ เห็นไหมครับอุ้ยโทษน้องเพชร
ไม่ใช่ลาบเหรอคะพี่
นี่ครับเป็นตับ เราไม่ได้กินตับด้วย คือเป็นตับหรือเครื่องในหมูนะครับ รสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวชิมก่อนไม่แน่ใจนะครับนะไม่เคยกิน อืม อร่อยดี ก็คือตับผัดอะแหละ ก็ใส่ หอมๆอะไรไม่รู้มีพริก หอมเหมือนพริกไทยเลยอ่ะ
อร่อยเลย
มันใส่ผักไอ้พวกผักไผ่อะไรแต่ไม่มีนะ หอมๆแล้วจะใส่ผักไผ่หรือพริกไทยอ่ะ
ไม่มีไผ่
อืม
เครื่องเทศถึง
อืม อันนี้คือญาติๆมาหมดเลยใช่ปะจากช่วยเฉยเท่าอะไรก็มาหมดเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
เพราะว่ามันจะมีพี่น้องที่ว่าจะเข้ามาประมาณ
อืม
3 ครอบครัวครับที่ขอถ่ายรูปเมื่อกี้ก็เป็นญาติของเขาค่ะ
ห้วยเฉยเท่านะ
ค่ะ
อืมแล้วถ้าเป็นที่ ห้วยปลูกแกงนี่มีไหม
ข้าวหมูแกง ไม่มีสักคนเลยค่ะ
ครับเป็นเพราะว่าเป็นหมู่บ้านอยู่หรือเปล่า
ข้าวหมูแกงเหรอคะเป็นหมู่บ้าน
ไม่ครับเป็นหมู่บ้านอยู่หรือเปล่าเขาเลยไม่ได้ออกมา
อ๋อไม่ใช่ค่ะมันจะชวนโดยเฉพาะญาติค่ะ แต่ข้าวหมูแกงไม่น่าจะมีญาติก็เลยไม่มา
อืม อ๋อ คนก็มาเรื่อยๆนะครับดูบรรยากาศนะถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีที่ผมได้มาสัมผัสนะเพียงแต่ว่าเรา มาช้าไปนิดหน่อยนะแต่ว่าจริงๆคือเป็นประเพณีแนวใหม่และเพราะเป็นบ้านใหม่แต่ว่าประเพณีแนวเก่าคืองานแต่งงานเนี่ยเดี๋ยวเราจะขับเข้าไปนะครับเพราะว่าอาจจะว่าจะมีการแต่งงานอยู่ที่นั่นแหละ จะได้เห็นแบบเต็มๆเลยแล้วก็มาค้างได้ด้วยเพราะว่าที่นี่เขาให้ค้าง
ใช่
นะครับ รับรองว่าทุกคนก็จะอินไปกับน้องพีทและก็ผมนะ
<chuckles>
ชื่นใจจังมีน้องพีทมาพี่รู้สึกว่าพี่มีแรงทำงานแล้วน้องพีทไม่มาพี่ไม่มีแรงเลย
<chuckles>
ช่องพี่ถ้าไม่มีสาวนี่ไม่มีแรงทำงานเลย
ค่ะ
เออนั่นแหละ คนดูก็ดราม่าอยู่เรื่อยๆเลยพี่ก็ยัง <laughs> ชอบสร้างกระแสเป็นคนเงี้ย นะ เดี๋ยวผมจะล่ำลาบรรยากาศวันนี้กับการกินข้าวพร้อมน้องๆนะครับที่หมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาวในสอย น้องๆน่ารักมากเป็นกันเองรู้สึกน้องๆน่ารักไหม
น่ารักมาก
ชุดเชิ้ตอะไรก็ไปเอามาให้คือแบบว่าต้องให้เครดิตก่อนเลยคือเป็นชุดที่แบบว่าเขาห่วงนักห่วงหนาน้องก็จะเอามาได้แบบว่า
ใช่ ค่ะ
ขนาดใส่คือแบบว่าใส่น้องพี่ยังใส่เองไม่เป็นเลย
ใช่ขนาดเรายังไม่เพิ่งรู้จักกันนะ
เออนะน่ารักมากครับนะ
น่ารักจริงๆมีน้ำใจมากเป็นคนมีน้ำใจ
แต่ว่า ใช่แต่ว่ายังมีมากกว่านี้แต่ว่าคราวเนี้ยเราจะต้องแบบเข้าไปเอาให้ได้ เพราะที่นั่นมันเป็นพื้นที่ลึกลับที่ชาวบ้านชาวช่อง
ใช่
คนเขาอื่นไปไม่ได้นอกเหนือจากคนในพื้นที่เดี๋ยวเราจะแอบเข้าไปกันเอ้ยไม่ใช่เลยขออนุญาตเข้าไปกัน
ใช่ค่ะถ้าคนในพื้นที่ไป
เออนะแต่ที่มาต้องขอบคุณใครด้วย
<laughs>
เจ้าภาพถ้าไม่มีเจ้าภาพไม่อนุญาตคือเราก็ไม่มีโอกาสได้เข้ามานะ
อืม ใช่ค่ะใช่
สำคัญเลยแต่ว่าเราจะใส่เราช่วยงานนะ อ่ะโอเค ก่อนล่ำลาไปให้ฝากช่องหน่อยอุตส่าห์เป็นนางเอกพี่นานพี่ไม่ได้พูดถึงเลยอ่ะช่องอะไรเอ่ย
ค่ะก็หนูก็มีช่อง YouTube อยู่ก็ชื่อช่องลูกพีช Channel ค่ะ ค่ะก็ทำสไตล์เที่ยวนะคะ
ไลฟ์สไตล์เที่ยวเป็นสาวบ้านๆปนกับเมืองไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อยู่ที่ว่าจะมีพระเอกอย่างพี่เข้ากล้องด้วยหรือเปล่า
ใช่ <chuckles>
ถ้าพี่ต้องการพระเอกเมื่อไหร่พี่บอกพี่นะพี่ยินดีเลยสำหรับน้องพีท
ได้ค่ะได้ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่ <chuckles>
<laughs> นะพูดเล่นแล้วก็มีเพจด้วยเนาะ
ค่ะ เพจก็ชื่อลูกพีช Channel เหมือนกันค่ะ
จ้ะตอนนี้พี่จะดันน้องพีทให้เป็นนางเอกประจำช่องพี่แล้ว
โอ้ยดีใจมากเลย <chuckles> เป็นเกียรติมากค่ะ
เพราะนางเอก คือเรื่อง น้องพีทเป็นเด็กที่น่ารักมากนะครับเป็นน้องสาวที่หลังกล้อง ก็น่ารักมารยาทดีมีสัมมาคารวะแล้วก็ที่สำคัญพี่รู้สึก น้องเอาใจใส่ต่องานนะครับงานก็คืองาน
ค่ะ ใช่
น้องแยกแยะออกไอ้เรื่องส่วนตัวของเราไม่มีแน่นอนครับถ้าไม่มีงานนี่คืออันนี้ออนทัวร์จะไม่ทะลึ่ง
ค่ะ <chuckles>
<laughs> ถ้าพี่เข้ากล้องผมอะไรผมก็จะทะลึ่งแต่หลังกล้องคือเราพี่น้องแล้วน้องก็มีสัมมาคารวะดี
ค่ะ ค่ะ
พี่รู้สึกชอบน้องแบบที่เป็นคนดีคนหนึ่งแหละ ง่ายๆเลย
อา
ก็เดี๋ยวเราจะโตไปด้วยกันนะครับก็ฝากติดตามช่องน้องพีชด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ลูกพีช Channel
ใช่ค่ะ
ช่อง YouTube แล้วก็เพจนะครับเราทำลิงก์มาให้นะ
ค่ะ โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ <chuckles>
เดี๋ยวเจอกันต่อนะครับเพราะว่าชุดเด็ด
ค่ะ
วันนี้ มีอยู่น้องพีชใส่ไม่เป็น
ได้ ได้เจอแน่นอนใช่
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปถ่ายที่ไหนก็ต้องดูก่อนเพราะว่าเครื่องเงินของเขาจะหายไม่ได้เลยเพราะว่าเป็นเครื่องเงินที่หายากพี่ไม่สามารถหา
เก่าแก่มาก
มาทดแทนได้แล้ว
ใช่ค่ะใช่
ซึ่งน้องอลิสานี่คือห่วงมากเลย
<chuckles>
แล้วก็ต้องคืนภายในวันนี้พี่เลยกะว่าเดี๋ยวจะเอามาใส่ต่อจากงานเนี้ยแต่ว่าเราจะไปทำอะไรยังไงนั้นมันต้องอยู่สถานที่ที่เราจะไปถ่ายด้วยมันต้องเข้ากับชุดที่น้องพีชจะได้ใส่
ค่ะ แบบดั้งเดิมเลย
รู้ สึกเป็นเกียรติไหม
เป็นเกียรติมากค่ะจริงๆใช่คือเขาก็ใส่อยู่แค่คนเดียวคือไม่ได้ใส่ไม่มีใครได้ใส่เลย
เขาใส่ระดับประกวดกันเลยนะ ใช่น้องพีชจะเป็นคนต่อไป
ใช่โอ้เป็นเกียรติมาก
น้องพีชก็จะสวยไม่แพ้กับคนก่อน <laughs> โอเคนะอลิสานะ
ค่ะ <chuckles>
ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะไปแล้วนะครับนะขอบคุณทุกคนที่ตามชมครับไปก่อนนะเดี๋ยวกินข้าวก่อนครับแล้วเจอเรื่องราวการเดินทางในวันนี้นะครับสุดจัดบอลอย่างแน่นอนครับนะไปละ อร่อยมาก โอ้โห ผมไม่ได้ดูน้ำมันในกระทะเลยครับน้องอลิสาบอกน้ำมันจะไหม้เลยพี่แน่โอ้ มาดูก่อน